เกมเริ่มครับ มาดูกันครับ 90 นาทีที่หนองปรือครับกลับมาเปิดจังหวะเดียวโค้งเข้ามาโดนดักไว้ได้อีกที แถว 2 เก็บได้แล้วดิ่งด้วยขวาเลยโอ้โห super save อีกแล้วครับชนิน ให้มาแล้วไปเสียบอลครับโอ้โหกิติทัศน์ เอาละครับจังหวะเติมมานี่ยิงเองเลยแล้วโอ้โหบอลหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ เปิดพุ่งๆมาในกรอบขอโทษเอ้าจับได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหเข้าไปเลยครับ เข้าประตูไปแล้วครับโอ้โหแล้วก็กลายเป็นโอ้โหออกตัวตรงนี้อ๋อเป็นสำรองจริงๆนะครับเป็นกฤษดาศรีวณิชครับ โอ้โหล้ำหน้าเลยครับแบบนี้ไม่เสียวีรวุฒิกายเหยี่ยมแบ็กซ้ายตัวจริงไว้จากการบาดเจ็บเปิดมาได้มงนี่โอ้โหเข้ามือของชนินครับ หมาสวยครับแล้วครับบอลของทางโมต้า โอ้แต่บอลให้ลูกนี้แรงครับอภิสิทธิ์เอาเขี่ยไม่ดีแล้วโอ้ไปยกเท้าสกัดลูกนี้ ฟาวแน่ๆโอ้โหกระเป๋าหลังด้วยครับแดงเลยครับโอ้โห เล่นอันตรายจริงครับ แม้ว่าเจตนาก็พยายามที่จะจิ้มไปที่บอลแต่ว่าโอ้โห รัตพงศ์โอ้โหยิงครับโอ้โห เข้าไปเลยครับ โอ้โหเป็นประตูครับพัทยา โอ้โหนี่ยิงเลยครับ ยัดที่เสาแรก สวยจริงๆครับ จบเกมครับโอ้โห